เรื่องการดำเนินการทางเซต การดำเนินการทางเซต ก็ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเรียกว่า operation operation พี่เขียนก่อนนะ operation แล้วก็ offset operation offset มีกี่ตัวนะเด็ดสี่ตัวสี่ตัวอ่ะสี่ตัว ตัวแรกตัวแรก อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ union union แล้วก็ถ้าคว่ำอ่ะ intersect แล้วก็มีผลต่าง พี่จะเขียนเป็น A ลบ B อย่างนี้เนาะ แล้วก็ที่มีขีดข้างบนอย่างนี้เราเรียกว่า prime หรือ complement ก็ได้ทันไหม จะเรียกว่า A prime หรือ A complement ก็ได้ แต่หลักๆคือ สี่ ตัวคือสี่ตัว เดี๋ยวเราจะมารู้จักชื่อกับสัญลักษณ์แต่ละตัวว่ามันคืออะไรบ้าง อันแรกเหมือนตัว U เนาะเหมือนตัว U พี่เขียนไล่นะ มันเรียกว่า U อะไรนะ union อ่ามันเรียกว่า union สัญลักษณ์ก็เป็นตัว U อย่างนี้ เนี่ยคือ union เอานะ ทีนี้ union เนี่ยคือการรวมกันหรือซ้ำกันที่เราเรียนเนี่ย เออคือการรวมกัน เราเขียนไปถ้าใครไม่เคยเรียนเดี๋ยวจดตามไปพี่ก่อนนะ union เนี่ยคือการรวมกัน คือการรวมกัน union นะคือการรวมกัน แต่มีเงื่อนไขว่าตัวที่ซ้ำนับหนึ่งตัว อีกรอบนะ ตัวที่ซ้ำทำไมนะ นับหนึ่งตัว ตัวที่ซ้ำเราจะนับแค่หนึ่งตัว ตัวที่ซ้ำนับหนึ่งตัว ตัวที่ซ้ำนี่หมายถึงสมาชิกที่ซ้ำกันอ่ะ เราจะนับหนึ่งตัวทันไหม พี่ก็เลยเขียนว่าตัวที่ซ้ำนับหนึ่งตัว เน้นคำว่ารวมกันนะ รวมกัน รวมกัน ถัดไปอันที่สองมีชื่อว่า intersect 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 ก็จะเป็นตัวที่มันคว่ำใช่ไหม เป็นตัวคว่ำ intersect นี่คือการอะไรนะ ซ้ำกัน ซ้ำกัน เออจำง่ายๆเลย intersect คือการซ้ำกัน คือการซ้ำกัน แสดงว่าเวลาตอบต้องตอบตัวที่ทำไมนะ ตัวที่ซ้ำ เพราะว่า intersect คือการซ้ำกัน อันที่สามเราจะเรียกว่าผลต่างก็ได้ แต่ว่าพี่เรียกตรงๆเลย เรียกว่า A ลบ B อาจจะไม่ใช่ A ลบ B ก็ได้นะ จะเป็นแบบ B ลบ C C ลบ D หรือจะเป็น B ลบ A ใครก็ได้ ที่เราจำมานี่เป็นยังไงนะ A ลบ B เออเออจำง่ายๆคือเอา A ไม่เอา B แต่ว่าเดี๋ยวพี่ไปอธิบายในโจทย์เลยนะ แต่ว่าพี่จำง่ายๆคือเอา A ไม่เอา B แล้วก็เบอร์สี่เบอร์สี่ ลักษณะนี้ จะเรียกว่า prime หรือ คอมพลีเมนต์ ก็ได้ แต่ว่าพี่ชินเรียก prime นะ พี่ชินเรียก prime A prime นี้ที่เราจำคืออะไรนะ ไม่เอา A A prime คือไม่เอา A ไม่เอา A นะ โดยเทียบกับ universe เออต้องมีคำนี้นะ โดยเทียบกับ universe จำ universe เมื่อวานได้ไหมที่มันเป็นขอบเขตอะที่พี่บอกว่าเป็นขอบเขตของเซตทุกคนห้ามเกินนี้ ข้อสี่ ตัวแรก universe นะ universe คือขอบเขตเซตคือทุกคนใหญ่สุด ให้ universe เป็นหนึ่งถึงใครนะหนึ่งถึงห้า แล้วก็มีเซตอะไรนะ เซต A เซต A ชื่อว่าหนึ่ง สอง สี่ เราสังเกตว่าหนึ่ง สอง สี่ไม่เกิน universe ใช่ไหมพี่เลยบอกว่า universe ใหญ่สุด แล้วก็มีเซตอะไรอีกนะ เซต B ชื่อหนึ่ง สอง ห้า ก็ไม่เกิน universe เหมือนกัน ทีนี้ไม่ว่า โจทย์อันอันนี้เราจำไปเลยนะ ไม่ว่าโจทย์จะถาม union อินเตอร์เซค หรือถามผลต่างหรือถาม คอมพลีเมนต์ ก็ตามเนี่ย คำตอบต้องใส่ปีการอก่อน แสดงว่าทุกข้อย่อยในนี้เดี๋ยวจะต้องใส่ปีการอก่อน ทันไหมอ่าเช่น อันนี้คือ ยูเนียน เนาะเวลา คำตอบต้องใส่อะไรรอนะ ปีกาต้องใส่ปีการอก่อน ทุกอันเลยทุกข้อเลยจะต้องมีปีการอก่อน เวลาเอามา ยูเนียน อินเตอร์เซค ผลต่างหรือใส่ prime เนี่ย ต้องมีปีการอก่อน งั้นพี่ใส่ปีการอก่อนนะ อันนี้ ยูเนียน นี่คือยังไงนะ A union B คือเอา A กับ B รวมกันแล้วซ้ำอะ นับหนึ่งตัวแล้วเราดูตามพี่นะ อันนี้ A เนาะอันนี้ B ใครซ้ำหนึ่งซ้ำอ่ะพี่ตัดทิ้งเพราะว่ามันจะนับหนึ่งตัว แล้วก็สองซ้ำอ่ะเวลาตัวที่ซ้ำนับหนึ่งตัวแสดงว่าสองตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นที่เหลือก็รวมกันได้เลย มันก็จะมีหนึ่ง สอง สี่และใครนะห้าอันนี้คือคำตอบเลยหนึ่ง สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง สี่ ห้าเรียบร้อย ให้จดก่อนให้จดก่อน รวมกันตัวที่ซ้ำนับหนึ่งตัวนะ รวมกันนะ ไอตัวที่พี่ตัดทิ้งเพราะว่ามันทำไมนะ มันซ้ำเราก็นับแค่ตัวเดียว ถัดไป A intersect กับ B ต้องใส่อะไรรอนะ ปีกา พี่ใส่ปีการอ แต่พี่ลบนะ intersect นี่ตอบเฉพาะตัวที่ซ้ำ เมื่อกี้ใครซ้ำนะ หนึ่งเออหนึ่งซ้ำหนึ่งซ้ำสองซ้ำสองซ้ำแสดงว่าตอบเฉพาะตัวที่ซ้ำก็คือหนึ่งกับใครหนึ่งกับสองหนึ่งกับสอง A ลบ B กับ B ลบทุกตัวใส่ปีการอได้เลยทุกตัวนะเดี๋ยวพี่ใส่ A ลบ B ก่อน A ลบ B นี่เราจำว่าอะไรนะ
เอาเอไม่เอา
เออเอา A ไม่เอา B เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนะพี่ซูมนะ เอา A ไม่เอา B หมายความว่าเดี๋ยวเราจะเอาคำว่า A ลบ B อ่ะเราจะเอาเซต A เป็นตัวตั้ง งั้นคำตอบ คำตอบห้ามเกินหนึ่ง สอง สี่อีกรอบนะเพราะว่า A ลบ B เอาใครเป็นตัวตั้งนะ A เป็นตัวตั้งคำตอบจะห้ามเกินหนึ่ง สอง สี่ แล้ว B ที่ซ้ำมาไปดึงออก เอาอีกรอบนึงนะ A ลบ B คือเอา A เป็นตัวตั้งแล้ว B ที่ซ้ำดึงออกใครซ้ำบ้างนะ หนึ่งซ้ำแสดงว่าหนึ่งโดนดึงออกทันไหมแล้วก็ สองซ้ำแสดงว่าสองอ่ะโดนดึงออกเหลือแต่เลขอะไร เลขสี่ตอบเลขสี่เท่านี้ พวกนี้ไม่เกี่ยวนะเพราะว่า A ลบ B เราเอา A เป็นคนตั้งแล้ว B ที่ซ้ำมาไปดึงออกเหมือนไปเกี่ยวออกมาเหลือเลขสี่คนเดียว B ลบ A เดี๋ยวพี่เขียนโจทย์ใหม่แล้วกันนะเดี๋ยวใครพอทำได้แล้วทำได้เลยนะ B เป็นหนึ่ง สอง ห้า แล้วก็ A เป็นหนึ่ง สอง สี่ B ลบ A กับ A ลบ B ไม่เหมือนกันนะพอ B ลบ A ก็ใส่ปีการอเหมือนเดิม ถ้า B ลบ A นี่ใครเป็นตัวตั้งนะ B เป็นตัวตั้ง A ที่ซ้ำมาดึงออก ใครซ้ำบ้าง เลขหนึ่งซ้ำโดนดึงออก เลขสองซ้ำโดนดึงออกเหลือแต่เลข ห้าเพราะว่าเราจะเอา B เป็นตัวตั้งคำตอบคือตอบเซตห้า A ลบ B กับ B ลบ A เหมือนกันไหม ไม่เหมือนไม่เหมือนถ้า A ลบ B A เป็นตัวตั้งถ้า B ลบ A B เป็นตัวตั้งไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะอย่าจำสลับนะ ถัดไป A prime พี่ใส่ปีการอนะ A prime คือไม่เอา A เทียบกับใครนะ Universe อ่ะเราดู อันนี้คือ Universe นะ A มีใครบ้าง หนึ่ง สอง สี่แสดงว่า A prime ต้องไม่เอาหนึ่งไม่เอาสองไม่เอาสี่เหลือสามกับห้า นี่คือ A prime ต้องมี Universe นะไม่งั้นตอบไม่ได้ ตอบสามกับห้า เดี๋ยวใครไม่ทันดู B prime อีกตัวหนึ่ง